โอเคค่ะ
หนึ่งหน้าผาก สองขมับ สามต่อมใต้สมอง สี่จมูก ห้าหกเจ็ดแปดหน้าผาก เก้า ก้านคอ สิบสิบเอ็ด ตาสิบสองสิบสามหู สิบสี่ต่อมไทรอยด์ สิบห้าศูนย์รวมประสาท สิบหก หมากไตหมวกไตสิบเจ็ดไตสิบแปดอัณฑะรังไข่ สิบเก้ากระเพาะอาหารยี่สิบตับอ่อน ยี่สิบเอ็ด ลำไส้เล็ก ยี่สิบสองกระเพาะปัสสาวะ ยี่สิบสามตับไต
หึซ้ายซ้ายอะไรนะ
ตับหัวใจ
อ่าต่ออืม
ยี่สิบสี่เอ่อ ลำไส้ใหญ่ขวางยี่สิบห้า ลงยี่สิบเจ็ดลำไส้ใหญ่
หืมยี่สิบหก
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลำไส้ลง ลำไส้ใหญ่ลงยี่สิบหกลำไส้ใหญ่ขึ้น
กับอะไรคะ ซ้ายลำไส้ขวาอะไร
ซ้ายลำไส้ขวา
ขวาอะไร
ลง
ขวาไส้ติ่ง
ไส้ติ่งอ๋อโอเคค่ะ
จ้ะ โอเคค่ะ
จ้ะ
หนึ่งหน้าผาก สองขมับ สามจุดรวมเอ่อต่อมใต้สมอง สี่จมูก ห้าหน้าผาก หกหน้าผาก เจ็ดหน้าผาก แปดหน้าผาก เก้าก้านคอ สิบสิบเอ็ดตาสิบสองสิบสามหู สิบสี่ไทรอยด์สิบห้าจุดรวม ประสาท สิบ เนี่ยนะคะสิบหกต่อมหมวกไตสิบเจ็ดไตสิบแปดอัณฑะรังไข่สิบเก้ากระเพาะอาหาร ยี่สิบตับอ่อน ยี่สิบเอ็ด ลำไส้เล็ก ยี่สิบสองกระเพาะปัสสาวะ ยี่สิบสาม ซ้ายเป็นหัวใจ ขวาเป็นตับ ยี่สิบสี่ ลำไส้ใหญ่ด้านขวาง ยี่สิบห้าลำไส้ใหญ่ เป็นขึ้นลงค่ะ ยี่สิบหกเป็นลำไส้ใหญ่แนวตั้งแล้วก็ ไส้ติ่งค่ะ
โอเคค่ะเก่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สองขมับ สามต่อมใต้สมอง สี่จมูก ห้าหกเจ็ดแปดหน้าผาก เก้าก้านคอ สิบสิบเอ็ดตา สิบสองสิบสามหู สิบสี่ไทรอยด์สิบห้าศูนย์รวมประสาท สิบหกต่อมหมวกไต สิบเจ็ดไต สิบแปดอัณฑะรังไข่ สิบเก้ากระเพาะอาหาร ยี่สิบตับอ่อน ยี่ ยี่สิบเอ็ดลำไส้เล็ก ยี่สิบสองกระเพาะปัสสาวะ ยี่สิบสามหัวใจตับ ยี่สิบสี่ลำไส้ ยี่สิบห้าลำไส้ ยี่สิบหก ลำไส้ไส้ติ่ง
โอเคเก่งมากโดนเลิศเอา
ไปกันเลย
หน้าผาก สองขมับ สามต่อมใต้สมอง สี่จมูก ห้า หก เจ็ด แปด หน้าผาก เก้าก้านคอ สิบ สิบเอ็ด ตา สิบสอง สิบสาม หู สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ไทรอยด์ สิบห้า จุดรวมประสาท สิบหก ต่อมไทรอยด์
อืม สิบหกอะไร
อ๋อ สิบห้า จุดรวมประสาท สิบหก อ่า ต่อมหมวกไต สิบเจ็ด ไต สิบแปด อัณฑะรังไข่ สิบเก้า กระเพาะอาหาร ยี่สิบ ตับอ่อน ยี่สิบเอ็ด ลำไส้เล็ก ยี่สิบสอง กระเพาะปัสสาวะ ยี่สิบสาม หัวใจตับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ลำไส้ ยี่สิบหก ลำไส้ไส้ติ่ง
เก่งมากเลย
สองขมับ สาม ต่อมใต้สมอง สี่จมูก ห้า หก เจ็ด แปด หน้าผากค่ะ เก้าก้านคอ สิบ สิบเอ็ด ตา สิบสอง สิบสาม จะอ่า สิบสอง สิบสาม หูค่ะ สิบสี่ อ่า ไทรอยด์ค่ะ สิบห้า จุดศูนย์รวมประสาทช่องท้องค่ะ สิบหก อ่า ต่อมหมวกไต สิบเจ็ด ไตค่ะ สิบแปด อัณฑะรังไข่ค่ะ สิบเก้า อ่ากระเพาะอาหาร ยี่สิบ ตับอ่อนค่ะ ยี่สิบเอ็ด อ่า ลำไส้เล็กค่ะ ยี่สิบสอง กระเพาะปัสสาวะค่ะ ยี่สิบสาม ซ้ายหัวใจขวาตับค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
อืมอืมยี่สิบสี่มากอ่ะ
อ่ะยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ลำไส้ค่ะ ยี่สิบหก ลำไส้แล้วก็ไส้ติ่งค่ะ
โอเค
ท่องเลยใช่ไหมคะ โอเค เอ่อนะหนึ่งหน้าผาก สองขมับนะคะสาม จุดเอ่อต่อมใต้สมอง สี่จมูกห้าหกเจ็ดแปดหน้าผากนะคะ เก้าก้านคอ สิบสิบเอ็ดตาสิบสองสิบสามเอ่อหู สิบสี่ ต่อมไทรอยด์ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
สิบห้าจุดศูนย์รวมประสาทค่ะเอ่อสิบหก ต่อมใต้หมวกไต สิบเจ็ดไต สิบแปดอัณฑะรังไข่ สิบเก้าเอ่อ สิบเก้า กระเพาะอาหาร
โอเค
ยี่สิบตับอ่อน ยี่สิบเอ็ดลำไส้เล็ก ยี่สิบสอง กระเพาะปัสสาวะ ยี่สิบสามตับหัวใจ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกลำไส้ ตรงนี้เป็นลำไส้ส่วนกลาง ไส้ติ่ง
โอเคเก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
One is čelo.
โอเค
This
อ่าฮะ
mozek,
โอเค
hypofýza,
อ่าอ่าโอเคอืม
this, and nos,
โอ้เก่งอือหือ
this čelo,
โอเคโอเค
čelo, čelo,
โอเคโอ้เก่ง
čelo, this krk,
โอเคค่ะ
oko,
โอเคโอเค
oko, ucho,
โอ้
ucho,
เลิศ
this
อ่าฮะอ่าตรง นี้ตรงนี้
štítná žláza, štítná žláza, this nerve systém,
อืม อ่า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 
this nadledvinky, ledvinky,
อ่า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 โอเค
this pohlavní orgány,
อ๋ออ๋อโอ้เก่งเนาะเออ
this
อ๋ออ๋อกิน
žaludek,
อืมอืมแคบ
ข้าวเออเก่งเนาะโอ้
slinivka,
เออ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 
this um,
อ่าอ่าอ่าสมอยเออเออใส่เด็กโอ้เก่งนะเราเนี่ย
small S,
โอ้
močový měchýř,
เก่งอ่ะเออ
this uh,
อืม
how
ฮาร์ดเออเออโอ้
heart, left,
เออ
and uh, this játra,
เออเออเออโอเคอืม
big
เออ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 โอเคโอเคโอ้เก่งอ่ะโอ้
two, and appendix.
เลิศ เออเออป้าดเก่ง
อืมอืม Good job.
หนึ่งหน้าผาก สองขมับ สามต่อมใต้สมอง สี่จมูก ห้าหกเจ็ดแปดหน้าผาก เก้าก้านคอ สิบสิบเอ็ดตา สิบสองสิบสามหู เดี๋ยวสิบสี่ไทรอยด์ สิบห้าศูนย์รวมประสาท สิบหก อะไรนะ ไอ ไออะไรนะ ตอบ กลวยไต
หมวก
หมวกไต สิบเจ็ดไต เดี๋ยวดูก่อน แล้วก็สิบแปดอัณฑะรังไข่สิบเก้ากระเพาะอาหาร ยี่สิบตับอ่อนยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวลำไส้เล็กบน ยี่สิบสองกระเพาะอาหาร
อืมกระเพาะอะไรนะ
อุ้ยกระเพาะปัสสาวะอาหารไม่ใช่
โอเค
ยี่สิบสามหัวใจตับ
โอเค
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกลำไส้ ลำไส้ใหญ่ ขวาง ขาขึ้นขาลงแล้วก็ไส้ติ่ง
โอเคเก่งมากค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
หนึ่งหน้าผาก สองขมับ สามต่อมใต้สมอง สี่
สี่ หายใจ
สี่จมูก ห้าหกเจ็ดแปดหน้าผากเก้าก้านคอสิบสิบเอ็ด ตาสิบสองสิบสาม หู สิบสี่ไทรอยด์สิบห้าจุดศูนย์รวมประสาท สิบหก ต่อมกต่อมหมวกไต สิบเจ็ดไต สิบแปดอัณฑะรังไข่ สิบเก้ากระเพาะอาหาร ยี่สิบตับอ่อน ยี่สิบเอ็ดลำไส้เล็ก ยี่สิบสองกระเพาะปัสสาวะ ยี่สิบสามซ้ายหัวใจขวาตับ ยี่สิบสี่ ลำไส้ใหญ่ขวาง ยี่สิบห้า ลำไส้ขาลง ขาขึ้น ยี่สิบหก ไส้ติ่งค่ะ
ซ้ายลำไส้ขวาไส้ติ่ง
ค่ะ
เก่งมาก
ไอ้ หนึ่ง หน้าผาก
โอเค
สอง สองขมับ
โอเค
สาม ต่อม ต่อมใต้สมอง
โอเคค่ะ
สี่จมูก ห้าหกเจ็ดแปดหน้าผาก เก้า ก้านคอ สิบสิบเอ็ดตาสิบสองสิบสามหู สิบสี่ไทรอยด์สิบห้า จุดรวมประสาท สิบหกต่อมหมวกไต สิบเจ็ดไต สิบแปดอัณฑะรังไข่ สิบเก้ากระเพาะอาหาร ยี่สิบตับอ่อนยี่สิบเอ็ดลำไส้เล็ก ยี่สิบสองกระเพาะปัสสาวะ ยี่สิบสาม ซ้ายหัวใจตับ ตับขวาตับ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ลำไส้ใหญ่ส่วนขวาง ยี่สิบห้า ลำไส้ใหญ่ ซ้ายขึ้นขวาลง ยี่สิบหกลำไส้ใหญ่ ส่วน ส่วนตรง แล้วก็ขวา ไส้ติ่ง
เก่งมาก โอ้โห
หนึ่งหน้าผาก ขมับ ต่อมใต้สมอง จมูก ห้า หก เจ็ด แปด หน้าผาก เก้า ก้านคอ สิบ สิบเอ็ด ตา สิบสอง สิบสาม หู สิบสี่ ไทรอยด์ สิบห้า จุดศูนย์รวมประสาท อ่า สิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก หมวกไต สิบเจ็ด ไต สิบแปด อัณฑะรังไข่ สิบเก้า กระเพาะอาหาร ยี่สิบ ตับอ่อน ยี่สิบเอ็ด ลำไส้เล็ก ยี่สิบสอง เอ่อ กระเพาะปัสสาวะ ยี่สิบสาม ซ้ายหัวใจ ขวาตับ ยี่สิบสี่ ลำไส้ส่วนขวาง ยี่สิบห้า ลำไส้ใหญ่ ลง ขึ้น ยี่สิบหก ลำไส้ใหญ่ส่วนตรง ขวาไส้ติ่ง
โอ้โหเก่งอะทำเป็นแกล้งไม่เก่งเลยสิแม่กด